ค่ะ ปริตาเพจสร้างสรรค์ตัวเองด้วยตนเองนะคะ วันนี้ลาพักร้อนพาน้องผิงผิงมาพักผ่อนนะคะ พอดีน้องเพิ่งสอบเสร็จแล้วก็ปิดเทอมนะคะ ปิดวันพุธที่แล้ว แล้วก็เนี่ยค่ะ ยี่สิบสาม ก็เปิดแล้วนะ เร็วมากๆนะคะ ประมาณสิบกว่าวันเองเนาะ พอดีเอ่อมาเที่ยวที่ต้องมีสระว่ายน้ำ น้องผิงต้องขอสระว่ายน้ำนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู บอกว่าแม่อยากให้แม่เล่นด้วยจังเลย อ่าโบกมือ bye bye หน่อยค่ะ อ่า <laughs> นะคะ วันนี้ปริตาจะมาแบ่งปันนะคะ เทคนิคในการที่เพิ่มความโชคดีให้กับตัวเองนะคะ เพิ่มความโชคดี ซึ่งปริตาได้ทำเพจตัวนี้มาประมาณสองปี สองปีแล้วเนาะ สองปี เอ้ย สองปีหรือเปล่า สองปี สามปีเนาะ แต่ความต่อเนื่องนะคะ ปริตาไม่ได้ทำต่อเนื่องกันนะคะ ก็เลยได้แบบหายไปปีกว่าๆนะคะ เกือบสองปีได้ที่ไม่ได้ต่อเนื่องนะคะ แต่เอ่อมาปัดฝุ่นนะคะ มาปัดฝุ่นแล้วก็ตั้งใจนะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจว่าเมื่อปริตานี่ต้องการที่จะเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจใช่ไหม เราก็ต้องฝึกนะคะ เราฝึกนี่จะได้ยินเสียงน้ำนิดนึงนะคะ เดี๋ยวน้องน้องพิงพิงเล่นอยู่ตรงนู้น ได้ยินเสียงน้ำเป็นมีสไลเดอร์ ชอบโล่งดี พิงพิงลูก อืม สไลเดอร์เลยลูก สไลเดอร์เลย นะคะ ก็เงียบดีนะคะ ที่นครนายกเหมือนเดิม เพราะว่าเป็นที่ปริตาใกล้ ใกล้ที่ที่บ้านนะคะ ก็เลยแบบเดินทางไม่ ไม่ไม่กี่ชั่วโมง ใช้เวลาไม่นานเนาะ ก็เลยแบบมาพักที่นี่นะคะ มาหาจองโรงแรม พอดีต้องขอบคุณโครงการเที่ยวด้วยกันด้วยแหละเนาะ อ่า เที่ยวด้วยกันแล้วก็สิทธิ์คนละครึ่งที่ปริตาได้ใช้สิทธิ์วันนี้ไปละนะคะ แล้วก็เลยแบบโอเค สิทธิ์คนละครึ่งเพิ่งใช้ครั้งครั้งแรกค่ะวันนี้ เพราะว่าเพิ่งเพิ่งได้เพิ่งทำได้เนาะ เพิ่งทำได้ เพิ่งลงทะเบียนได้ แล้วก็ได้รับรับ เอส เอ็ม เอส แล้วก็โหลดเป๋าตังมานะคะ แต่ก่อนไม่เคยทำอะไร <laughs> ได้ อันนี้ก็ให้เพื่อนทำให้นะคะ โอเค ปริตาจะมาแบ่งปันเรื่องของทักษะความโชคดีนะคะ สามทักษะครั้งที่แล้วปริตาได้แบ่งปันไปหนึ่งทักษะ อันนี้เป็นทักษะที่สอง ทักษะที่แล้วจะเป็นทักษะเรื่องของความคิดนะคะ การ mindset ของเราเนาะ ถ้าเรามีความคิดว่าสิ่งไหนที่แบบว่า เกิดขึ้นกับเรานะคะ ให้เราคิดไว้เลยว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เราเติบโต ทำให้เราเก่งขึ้น ทำให้เราเป็นนักวางแผน เป็นนักเรียนรู้นะคะ เป็นนักเรียนรู้ได้ สิ่งนั้นมันก็จะเกิดการ พัฒนาต่อยอดนะคะ ปริตาก็จะมองเห็นตรง ตรงนี้ว่าสิ่งนั้นก็จะเป็นสิ่งที่แบบ นี่แหละทำให้เราโชคดีได้ คือหนึ่งทักษะคือเปลี่ยนความคิดของเรา ดูที่ mindset ของเรานะคะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับประสบการณ์นะคะ สิ่งนั้นจะทำให้เราเติบโต สิ่งนั้นจะทำให้เราเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น จะทำให้เราเป็นผู้ชนะนะคะ เป็นผู้ชนะ ถ้าใจเรานะ เรา เราต้องเปลี่ยน เราไม่ได้เปลี่ยนความคิดของคนอื่น เราไม่ได้เปลี่ยนความคิดของคนรอบข้าง เราไม่ได้เปลี่ยนความคิดของลูก เราไม่ได้เปลี่ยนความคิดของเพื่อนร่วมงาน ของเจ้านาย ของใครก็ตาม สิ่งเหล่านั้นคือเป็นสิ่งแวดล้อมก็จริง แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนใครได้เลย นอกจากเปลี่ยนที่ตัวเรานะคะ ทักษะที่สองนะคะ เรามองหานะคะ สิ่งที่ดีๆที่ซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราได้รับนะคะ สิ่งที่เราได้รับประสบการณ์นั้นว่าสิ่งดีๆนะคะ มันมีอะไรซ่อนอยู่นะคะว่า โอ้ แสง อ่า โอเค อ่ะ มาด้านนี้นะ ว่า ว่ามีอะไรที่ซ่อนอยู่ทำให้เราแบบ ค้นหาดูซิ อย่างเช่นของปริตานะ ในเรื่องของ อ่า การที่ กฎระเบียบเนาะ ที่ทำงานปริตาเป็นพนักงานประจำ กฎระเบียบเรื่องของการ ขาดลามาสาย ซึ่งจะสายบ่อยมาก แล้วก็จะโดนใบเตือนนะคะ โดนใบเตือนซึ่งปริตาก็ ยอมรับนะคะ ยอมรับ ว่าถ้าโดนใบเตือนแล้วมันจะมี ผลถึงโบนัสนะคะ ถึง ถึงโบนัส ปริตาก็ เอ่อ มาสายนะคะ มาสาย แล้วก็พอไปส่งลูก ก็คือไม่ได้โทษหรอกว่าไปส่งลูก อันนั้นคือหน้าที่ แต่เราต้องบริหารจัดการ ปริตาก็เลยแบบ ชอบ ชอบยกตัวอย่างอันนี้ เพราะมันเห็นชัดเจนนะคะ เมื่อเกิดปัญหาขึ้น ยอมรับ แต่ปริตาก็เลยได้คิดวางแผนนะคะ วางแผนว่าเราจะทำยังไงดี เราจะพัฒนาจากตรงนี้ เราได้อะไรจากตรงนี้นะคะ ปริตาก็ขอบคุณสถานการณ์ที่จะต้อง อ่า เป็นนักวางแผนนะ ปริตาได้เป็นนักวางแผนจากเหตุการณ์นี้ แล้วก็เป็นนักลงมือทำ แล้วก็เป็นนักแบบคิดอ่ะ เออ นักคิด นักแก้ปัญหา เออ นักแก้ปัญหาให้กับตัวเองนะคะ ก็เลยพูดคุยเป็นนักสื่อสารด้วยนะคะ เป็นนักสื่อสารด้วย ปริตามีโพยด้วยนะ อืม ก็ ก็ดูว่าสิ่งนั้น ปัญหานั้นน่ะ หรือประสบการณ์นั้นน่ะ มันทำให้เรา เอ่อ เป็นยังไงนะคะ ทำให้เราขาขึ้นยังไง ทำให้เราแบบ ไม่ใช่ขาขึ้นก่ายหน้าผากนะ <laughs> <laughs> เป็นแบบทำให้เราเป็นแบบ มีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นน่ะ นะคะ เออ ปาริตาก็เลยบอกว่า เออ เรา ได้เป็นนักวางแผน เป็นนัก เรียนรู้ แล้วก็นักสื่อสารโดยการพูดคุยนะคะ ความสัมพันธ์ในครอบครัวกับป้าผู้เลี้ยงดูน้องพิงผิง ผู้ส่งน้องพิงผิงไปโรงเรียน แล้วก็ผู้ไปรับน้องพิงผิงเป็นหลักนะคะ เพราะว่าปริตาทำงานประจำเนาะ จะไม่มีเวลาที่จะไป รับลูกในตอนเย็น เพราะว่าเข้างานก็งานออฟฟิศอะ แปดโมงถึงห้าโมงเย็นอย่างเงี้ย เออ แล้วน้องพิงผิงเลิกเรียนสี่โมง ก็ไปรับไม่ทันใช่ไหม แล้วมันก็อยู่ไกลด้วย ก็เลยให้ เป็นหน้าที่คุณป้า ก็เลยต้องสื่อสาร ต้องแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน มีวางแผน เอ่อ แผนหนึ่ง แผนสอง ถ้าแผนหนึ่งไม่สำเร็จก็จะเป็นแผนสอง อะไรเงี้ย แต่เผอิญโชคดีนะคะ เนี่ย mindset นะคะ mindset ของปริตานะคะ สิ่งไหนที่แบบว่า แม้แต่ความสำเร็จเล็ก เล็กๆน้อยๆนะคะ ปริตาจะถือว่า คือความโชคดี จะพูดติดปากเสมอนะคะ แม้จะเจอเหตุการณ์อะไร แต่ก็พูดไว้ก่อนว่า เราโชคดี เราโชคดี ฉันคือคนโชคดี ฉันมีความโชคดีเป็นเพื่อนสนิทนะคะ ไปที่ไหนก็พบแต่ความโชคดีนะคะ อืม โอเค ก็เลย อ่า แผน แผนหนึ่งก็สำเร็จเลยนะคะ ไม่ต้องไปแผนสอง คือแผนหนึ่งของปริตาก็คือจะเป็นแบบว่า ออก ออกเร็วขึ้น ออกเวลาสตาร์ทรถออกจากบ้านนะคะ ที่ไปส่งน้องผิงก็เร็วขึ้น จากเดิมก็ประมาณหกโมงกว่า ตอนนี้ ตีห้าสี่สิบห้าหรือตีห้าห้าสิบจะต้องออกจากบ้านแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยแบบทำให้ชีวิตของปริตาดีขึ้น สบายใจขึ้นนะคะ น้องผิงก็ไปเร็วนะคะ ก็รถไม่ติด แล้วทำให้แบบน้องเขามีเวลาที่จะ ทบทวนศัพท์ มีเวลาที่จะนั่งกินข้าวนะคะ ก่อนที่จะเข้าห้องเรียน แต่คือปกติจะให้กินข้าวอยู่แล้ว แต่ถ้าวันไหนรถมันติด แล้วก็จะไป ไปเลทนิดนึง มันจะทำให้ความไม่สบายใจของเด็กอ่ะ บอกว่าจะไม่ทันเวลาเข้าเรียน ว่าต้องไปเรียน เอ่อ คำสอน เขาเรียกว่าวิชาศาสนาของคาทอลิกนะคะ น้องผิงเป็นคาทอลิกเนาะ เอ่อ ต้องไปเรียนคำสอนก่อน แล้วก็เสร็จแล้วประมาณแปดโมงก็ค่อยเข้าห้องเรียนตามเรียนวิชาการต่อไปอะไรเงี้ย เออ เนี่ยโชคดีมากปริตาก็เลยแบบ หลังจากที่ไปส่งน้องผิงแล้วก็ไปส่งตัวเองที่ทำงาน ทำให้ไปทำงานเจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงกว่าๆก็ถึงแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ทำให้ ตัวปริตาเองก็รู้สึกมีความสุขนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับโบนัสแล้วก็ตามนะคะ ปรากฏว่านะคะเพื่อนๆรู้ไหม <laughs> คืออะไร คือตัวเองไม่ได้รับโบนัสแล้วนะ คือปรารถนาอยากให้เพื่อนๆได้ ได้รับโบนัสว่าทุกคนอ่ะ อ่า น่าจะได้รับโบนัส ไม่ ไม่ นิดหน่อยก็ยังดีอะไรเงี้ย ปร- ปรากฏว่าประชุมครั้งที่แล้วนะคะ ประชุม เอ่อ ประจำเดือน ของระดับหัวหน้าเนาะ แล้วก็ทีนี้ท่านผู้บริหารก็ประกาศมาว่า ตกลงว่าไม่มีโบนัสนะคะ ก็เลยทุกคนก็กลับกลายว่ามาแสดงความยินดีกับปริตาใหญ่เลย นะคะ กลับกลายคือที่จริงปริตาก็ไม่ได้บอกว่าโชคดีหรอกนะ คือโชคดีที่ในแง่ของ อืม เราเปลี่ยนแผน เราวางแผนแล้วเป็น เป็นไปตามแผนโดยที่แบบเราสบายใจนะคะ ไม่ไปโรง ไม่ไปสาย แล้วก็ถึงแม้ว่า ใบเตือนจะครบแล้วก็ตาม แต่เรา เมื่อวางแผนแล้วเราลองลงมือทำอะ มันทำได้ มันสำเร็จอะ เออ มันโอเคนะคะ สิ่งไหน ไม่ว่าเรื่อง เรื่องนี้ เรื่องประสบการณ์ หรือเรื่องดราม่าของชีวิตครอบครัวเนาะ ปริตาก็จะปล่อยวางนะคะ ปริตาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ ต้องดูแลเด็กน้อยนะคะ แล้วก็ เอ่อ อยู่ อยู่กับคุณป้าให้ช่วย ให้คุณป้าช่วย ช่วยดูเนาะ เอ่อ พ่อเขาก็จะมาช่วยดูบ้างนะคะ ช่วยดูบ้าง ก็ขอบคุณนะคะ ปริตาทำให้ปริตานึกถึงสถานการณ์นั้นว่า ถึงแม้ว่าเขาไม่จากเป็น มันก็จะมีจากตายเนาะ แต่สุดท้ายเขาฝึกให้เราอะเข้มแข็งที่จะดูแลตัวเองที่จะวางแผนนะคะ ขอบคุณมากเลย ปริตาเวลาผ่านไปทำให้ตัวเองแบบเข้าใจเลยว่าชีวิตของเราอะ ควรรักตัวเองมากขึ้น สถานการณ์นะคะ สอนให้ปริตาเข้าใจว่าควรรักตัวเองมากขึ้น ควรใส่ใจในความรู้สึกของตัวเอง ควรใส่ใจในหัวใจของความตัวเอง ใส่ใจความรัก ใส่ใจความรู้สึกของตัวเองนะคะ เป็นอันดับแรกนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเอาความสุขเนี่ยไปแขวนไว้ที่คนอื่น เอ่อ เขาต้องอยู่กับเราตลอด เขาต้องมีเรา เขาต้องเป็นห่วงเรา เขาต้องอะไร คือเราเป็นห่วงตัวเอง เรารักตัวเอง เราดูแลตัวเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย คือรับผิดชอบตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไม่มีใครมาอยู่กับเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนอกจากตัวเราเองนะคะ เวลาเราไปทำงานเขาก็ไม่อยู่ด้วย เวลาเราไปนู่นไปนี่เขาก็ไม่อยู่ด้วยนะคะ ถึงแม้จะรักกันยังไง แต่ว่าเขาก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คนที่อยู่กับเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือตัวเราเองนะคะ ปริตาได้ข้อคิด ได้สิ่งดีๆ ทำให้เรามีชีวิตที่ขาขึ้นขาขึ้นเป็นนะ ที่มีความสุขมากๆนะคะ จากการที่เรา ดูประสบการณ์ เราดึงเอาสิ่งที่ดีที่เกิดจากเหตุการณ์นั้นมาว่า เราได้อะไร เราดีขึ้นยังไง เรามีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นได้อย่างไรนะคะ ปริตาก็เลือกเอาสิ่งที่ดีๆที่สุดจากเหตุการณ์ทุกๆเหตุการณ์นะคะ แต่ก่อนไม่เป็น แต่ก่อนไม่เป็นแบบนี้ คิดไม่ได้ คิดไม่ <laughs> คิดไม่เป็นนะคะ แต่ว่าชอบศึกษาแล้วก็เรียนรู้จาก เอ่อ YouTube อะค่ะ ที่เป็นพวก เอ่อ ทางจิตวิญญาณเนาะ ทางพลังใจ แรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะคะ ก็เลยมีความใฝ่ฝันว่าอยากเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ เมื่อเราอยากเราก็ต้องลงมือทำเหมือนกันนะคะ สิ่งไหนเราให้กำลังใจตัวเองก่อน แล้วค่อยเมื่อมีกำลังใจแล้ว เราก็ค่อยแบ่งปันคนอื่นต่อไป ใช่ไหม อืม โอเค อ่ะ ข้อที่สามนะคะ เมื่อเรา เดี๋ยวทวนก่อนนะ ข้อที่หนึ่งคือ mindset นะคะ ความคิดนะคะ ว่าเราคิดยังไง เรามีความรู้สึกยังไงในการที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนั้นนะคะ เราคิดว่า เอ่อ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันก็คือผู้ชนะนะคะ ฉันก็คือผู้ที่เก่ง ฉันเก่งที่สุด ฉันเก่งในทางของฉันนะคะ นะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือ มองหานะคะ มองหาสิ่งที่ดีๆ จากประสบการณ์ที่มันซ่อนอยู่นะคะ จากประสบการณ์ที่ซ่อนอยู่ใน ใน เอ่อ เหตุการณ์หรือประสบการณ์ที่เราได้รับนะคะ เลือกแต่สิ่งดีๆที่เราสามารถนำมาปรับใช้ให้ชีวิตเรามีแต่ขาขึ้นนะคะ มีแต่เป็นชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้น ไหนลูก อ๋อ เดี๋ยวพ่อคงมามั้ง <laughs> นะคะ ข้อที่สาม เมื่อเรา เอ่อ สองข้อผ่านไปแล้วเนาะ ความคิด แล้วก็มองหาสิ่งที่ดีจากสิ่งที่ เอ่อ เราได้รับประสบการณ์ สิ่งที่สามคือการลงมือทำ โอ้ย มด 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 อุ้ย มด มดกัด อ่า เราจงลงมือทำทันทีนะคะ ว่าสิ่งที่เราคิดเปลี่ยนแปลงและเราคิดว่าสิ่งนี้แหละ เราเห็นแล้วว่า เออ เป็นสิ่งที่ดี เราเลือกแต่สิ่งที่ดีจากประสบการณ์มา เราก็ลงมือทำ ลงมือเปลี่ยนแปลง อย่างเช่นที่ปริตาเรื่องมาสายใช่ไหมคะ ปริตาก็จะตัดสินใจและลงมือทำทันทีในการที่จะไม่ให้มาไปสายอะ ไปที่ทำงานสาย ก็ต้องเปลี่ยนเวลาออก แล้วก็ลองทดลองทำนะคะ เอาทำไมเข้าด้านนี้ได้เหรอ นะคะ ทดลองทำ เย้ <laughs> ก็ทด ทดลองทำนะคะ เราทดลองทำสิ่งไหนแบบทำให้สุดเลย ปริตาจะเป็นคนที่ คือแต่ก่อนจะไม่กล้านะคะ แต่เดี๋ยวนี้จะกล้าทั้งๆที่ยังไม่พร้อมกล้า ทั้งๆที่กลัวนะคะ ก็เลยแบบเอาให้สุดๆ เอาให้เต็มที่ ถ้าหนทางนี้มันไม่ได้ เราก็เปลี่ยนใหม่นะคะ เรายังไม่ตาย เราก็เปลี่ยนวิธีการใหม่ เอาให้เต็มที่ แล้วสุดท้ายเราก็จะไม่เสียใจว่าสิ่งนั้นเราได้ทำ เราได้ทดลองทำกับตัวเองแล้ว เราได้ลงมือทำแล้ว ปริตาจะไม่เสียใจเลย ถ้ามันจะไม่สำเร็จหรือผลลัพธ์ออกมาจะไม่เป็นที่น่าพอใจของตัวเองนะคะ อืม สามเทคนิคนะคะ เพิ่ม เพิ่มจากครั้งที่แล้วนะคะ สามเทคนิคที่สิ่ง สามเทคนิคที่จะทำให้เราพบแต่ความโชคดีในชีวิตนะคะ ซึ่งเป็นประสบการณ์จริงๆ ประสบการณ์ล้วนๆนะคะ ปริตาแบบฟังมาแล้วก็เอามา อ่า ประยุกต์ใช้กับตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะเกิดความโชคดีให้กับตัวเราได้ ปริตาจะมี ความคิดนะคะ ความคิดว่าสิ่งไหนที่เราทดลองทำ สิ่งไหนที่เราคิด ความคิดเราเปลี่ยนแล้วเนี่ย เราจะทำเต็มที่ แล้วเราก็จะรอดูผล ที่จริงไม่ ไม่ได้รอดูผลว่ามันจะเกิดผลลัพธ์เมื่อไหร่หรอก เราลงมือทำไปเรื่อยๆอย่างมีความสุข แล้วก็สนุกกับทุกกิจกรรมที่เราทำ ทุกกิจกรรมที่เราได้ลงมือทำ ทุกกิจกรรมที่เราได้วางแผนนะคะ ลองดู ลองสักตั้งนะคะ อ่า วันนี้ อ่า สามเทคนิคนี้ก็น่าจะโอเคเนาะ เออ ขอบคุณมากๆ ปริตาได้แบ่งปัน ดูสระน้ำ ชอบมากเลย โอเค บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ สิบหก นาทีแล้ว ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับผู้เพื่อนๆนะคะ ผู้ที่เข้ามาติดตามมากขึ้นมากขึ้นในทุกๆวันนะคะ ปริตาก็ไม่คิดว่าโซเชียลมีเดียเนี่ย มันจะทำให้ปริตาแบบ อ่า พูดเก่งขึ้น เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจแบบทำตามความฝันของตัวเองอะ ลงมือทำไปเรื่อยๆนะคะ ถึงแม้ไม่มีใครเห็นนะคะ ถึงแม้ไม่มีใครมาชมหรืออะไร เพราะว่าปริตาไม่ได้ไลฟ์เนาะ เป็นจะเป็น เอ่อ บันทึกคลิปวิดีโอนะคะ โอเค ยัง ยังไม่เก่ง แต่เราก็ลงมือทำทั้งๆที่ยังไม่พร้อม ถึงแม้จะแท็บเล็ตจะเป็นรุ่นเก่ามากนะคะ เป็นรุ่นเก่ามาก รุ่นเปิดตัวเลย เมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วปริตาก็ยังไม่ได้เปลี่ยน อ่า นะคะ ขอบคุณมากๆ ขอเพื่อนๆโชคดีนะคะ มีความสุขนะคะ สิบหก เนี่ย สิบหก พฤศ- พฤศจิกายนเนี่ย วันจันทร์เนี่ยนะคะ โชคดีค่ะ รัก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 